สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับกับครัวครูวัฒน์เด้อครับเด้อ มื้อนี้อ่าจะเป็นอ่า ผัดไก่นะครับ ผัดไก่แซ่บๆครับ นี่เลยนะครับ อันดับแรกเราก็ติดไฟให้มัน กระทะร้อนครับ อันนี้เป็นสูตรลับเฉพาะครัวครูวัฒน์เด้อครับเด้อ นะครับครัวครูวัฒน์ก็ สิเฮ็ดให้ไก่มันเหลืองก่อนเราจั่งสิใส่เครื่องปรุงนะครับลงไปนะครับพี่น้อง ให้มันเหลืองก่อนนะครับ เพื่อหยังเพื่อที่ว่านะครับมันสิเป็นตะกินนะครับ สิเป็นตะกิน อ่า นะครับแซ่บหลาย นะครับ นะครับแซ่บหลาย นะพี่น้องเรา ครับเปิดไฟนี่เราก็เปิดเต็มที่เลย นะครับพี่น้องเราผู้ใดอยากเอาไปสูตรนี้ไปใส่ก็ ลองเบิ่งได้เลยนะครับเนาะ จัดให้ งามๆม่วนๆนะครับ จัดให้งามๆแซ่บๆ นะ เห็นบ่นะครับ ผัด ให้มันเหลืองนะครับอันดับแรก นี่ครับพี่น้องเอา อันนี้เป็นสูตรลับเฉพาะนะครับทางครัวครูวัฒน์เองนะครับเด้อ พี่น้องเฮา แซ่บๆนะครับ อันนี้รอให้ไก่สุกแล้วก็ให้ไก่เหลืองนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเฮาสังเกตเนื้อไก่ นะครับสิมีความเหลืองอุยหุยนะครับ เนื้อไก่เหลืองอุยหุย เดี๋ยวมาชมเคล็ดลับความอร่อยของเฮานะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เฮาใส่ลดหุ่น นับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลดหุ่นได้นะครับ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าเฮา ผัดพิเศษ สำหรับไก่ นะครับ จากปกติเราก็สิกินข้าวมื้อละสามมื้อนะครับแต่ว่า ตอนช่วงลดหุ่นเรากินข้าวสองมื้อครับ นะครับ กินมื้อเช้ากับมื้อแลงนะครับ มื้อเที่ยงเราบ่ค่อยกิน นะครับนี่เลยถ่ายมันเหลืองครับพี่น้อง นะครับ อ่าเริ่มเหลืองแล้วครับ นะครับเริ่มเหลืองแล้ว นี่ใส่พริกครับ สุดยอด เห็นไหมครับ ความเหลืองนะครับตอนนี้กลิ่นกลิ่นหอมก็เริ่มออกแล้ว นะครับกลิ่นหอมก็เริ่มออกแล้ว พริกแกงใต้นะครับเนาะ สูตรลับพิเศษของเรานะครับเป็นการผสมผสานระหว่างพริกไทยกับพริกภาคกลางนะครับ นะครับต่อมานะครับเหลือความหอมนะครับเราก็จะเริ่มใส่ใบมะกรูดนะครับ ใส่ใบมะกรูด รีไฟลงสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะเริ่มใส่ นะครับ กระชายนะครับ ใส่กระชาย ตามด้วยพริกไทยดำนะครับ พริกไทยเม็ดนะครับ หม้อเริ่มแห้งนะครับเคล็ดลับความพิเศษของเรา นะครับหยอดน้ำไปนิดนึงนะครับเนาะ ไม่ต้องหยอดหลาย หยอดหลายมันสิบ่นัว นะครับ นะครับมันแห้งโพด หยอดอีกสักหน่อย นะครับต่อมานะครับอันนี้เคล็ดลับความแซ่บมะเขือนะครับ เมนูลดหุ่นครับ นะครับเลย สุดยอด นะ ครับมันก็สิ <coughs> ความแซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับการจามด้วยครับพี่น้อง นะครับเราเริ่มจามแล้วครับ แบบนี้ เริ่มจามแล้ว นะครับ นี่นะครับ รับความแซ่บเราก็จะใช้เครื่องปรุง น้ำตาลนะครับเราผสมพิเศษอันนี้เราผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ซอสนะครับ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วเอาอันนี้น้ำมันหอยนะครับเนาะ นะครับอ่าบัดนี้เราก็ทาให้บะเขือสุกนะครับเราก็จะซิมเบิ่ง นะพี่น้องเรา นี่ครับ คือจังว่าล่ะครับนะครับพินกระดีดเป็นกับข้าวก็เฮ็ดเป็นคือเก่าครับพี่น้อง เนี่ย สังเกตครับ นะครับโอ้ยเป็นตาแซ่บหลายครับ พี่น้องเราตอนนี้ถ้าให้บะเขือสุกนะครับเนาะเราก็สิชิมเบิ่งนะครับชิมเบิ่งจักหน่อย นะครับชิมเบิ่งก่อนครับพี่น้อง แซ่บหลาย นะแต่ว่าอันความ ความอ่า เรื่องปรุงนี่เฮาแล้วแต่คนมัก นะครับมักแบบใดนะครับ เฮามักหวานเฮาก็ตัดหวานจักหน่อยนะครับ น้ำตาลนะครับ จักหน่อย สุดยอดเลยครับพี่น้อง ให้บักเขือสุกนะครับชิมเบิ่งไหมใส่น้ำตาลไปเมื่อกี้นี่นะครับ โอ้อร่อยถูกใจ นะครับแซ่บแล้วครับแบบนี้ นะครับ นะครับแซ่บหลาย นะครับเอานะครับพอกันขอบคุณหลายๆจวด